สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โอจะมาแชร์การทำเปาคัพชาไทยนะคะ อร่อยนุ่มนะคะ โอเค เริ่มขั้นตอนเลยนะคะทำไส้นะอ่ะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งกวนไส้นะคะ นมข้นจืดนะคะอ่ะใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยชาไทยนะคะอ่ะชาไทย แล้วก็แม่โอก็จะคนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะอ่ารายละเอียดส่วนผสมเดี๋ยวแม่โอลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถดูกันได้นะคะ แล้วแม่โอก็ตั้งเตากวนนะคะ กวนจนให้ข้นได้แบบนี้ แล้วก็ปิดเตานะคะ ปิดเตาแล้วเราก็คนจนเขาเย็นนะคะอ่ะพอเย็นเสร็จเรียบร้อยพักไว้ค่ะ เราทำแป้งกันนะคะทำส่วนที่หนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งซาลาเปานะคะ ใส่ลงไปแล้วก็น้ำตาลทรายเลยนะอ่ะแล้วก็แม่โอจะใส่เป็นยีสต์นะคะอ่าใส่ยีสต์เสร็จเรียบร้อยคนนะ คนส่วนผสมสามอย่างให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ใส่ชาไทยนะ น้ำชาไทยนะ ใส่ลงไปนะคะอ่ะแล้วก็คนทีนี้นะคะ น้ำชาไทยเป็นน้ำที่เย็นแล้วนะอ่ะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ นวดนะ ทีนี้ก็นวดมือนะ นวดจนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันนะคะ ได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะพักแป้ง พักแป้งสักสามสิบนาทีนะคะอ่ะพอในระหว่างพักแป้งเราทำส่วนที่สองรอนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็อ่าตามด้วยเกลือป่นเนาะ แล้วก็น้ำชาไทยนะคะอ่ะใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยคนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยตามด้วยแป้งนะ อันนี้เป็นแป้งซาลาเปานะคะอ่ะแล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะอ่าพอคนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็ไปดูแป้งกันนะคะ แป้งที่แป้งส่วนที่หนึ่งนะคะ แป้งส่วนที่หนึ่งพักครบเวลานำออกมาเลยค่ะ แล้วก็วางบนแผ่นนวดนะคะอ่ะแบบนี้เนาะ แล้วก็ตักแป้งส่วนที่สองนะคะ มาโปะใส่ลงไปเลยนะคะ ตักแป้งส่วนที่สองออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็นวดนะ นวดด้วยมือนี่แหละนะคะ นวดไปนะคะ มันก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้พอพอแป้งหนึ่งกับแป้งสองเข้ากันดี ตามด้วยเนยขาวค่ะ ใส่เนยขาวลงไปนะคะ แล้วทีนี้ก็นวดกันไปเลยนะคะ นวดกันยาวๆเลยเนาะ จนอ่าส่วนผสมทั้งหมดนะ เนียนนะ เนียนนุ่มแบบไม่ติดมือนะคะ แบบนี้เนาะอ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โอก็จะแบ่งแป้งนะคะ แม่โอจะแบ่งทั้งหมด สิบสอง ก้อนนะคะ ก้อนละเท่าๆกันนะ ใครจะชั่งก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ชั่งก็ตัดแบ่งเหมือนแม่โอเลยนะ แบ่งสี่แบ่งสี่แล้วก็มาแบ่งสามอีกทีนะคะ ให้ได้เป็น สิบสอง ก้อนนะคะ มันจะพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะอ่ะพอเสร็จก็คลึงเป็นกลมๆไว้ค่ะ อ่า แบบนี้เนาะ นี่โอเคนะ พอคลึงกลมเสร็จเรียบร้อย เรารีดให้บางนะคะ รีดให้บางนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะ ก็นำไส้ ตักใส่เลยค่ะ อ่า ตักประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยนะ จับจีบ จับจีบก็ดึงขึ้นมาจีบจีบจีบแบบนี้เลยนะคะ ง่ายค่ะ ไม่ยากเนาะ แล้วก็บีบให้ติดกันนะคะ แล้วทีนี้แม่โอจะใส่ในถ้วย เป็นถ้วยจีบนะคะ ทั้งถ้วยทั้งกระดาษรองเบอร์สามสองหนึ่งเก้านะคะ จับ อ่า เปาคัพของเราหยอดลงไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้แบบนี้นะ ครอบไว้แบบนี้ รอให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่า พอขึ้นฟูเสร็จเรียบร้อย นำมาใส่รังถึงนะคะ อ่า วางห่างกันนิดนึงนะ เพื่อให้เปาของเรา อ่า นึ่งออกมาสุกสวยนะคะ อ่า ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เบาไฟลงนะคะ แล้วนึ่งนะคะ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ ในคลิปแม่โอนึ่งอยู่ สิบเอ็ด นาทีนะคะ อ่า พอครบเวลานะ เราก็จะได้เปาเห็นไหม มันก็จะฟูสวย ตัว ตัวขนมนะ ตัวซาลาเปาเนื้อแป้งจะนิ่มนะคะ นิ่มหอมนะคะ ไส้ข้างในจะเป็นแบบลาวานะคะ อ่า ไม่ได้เป็นแข็งนะ เป็นเนื้อลาวานะคะ อ่า ก็ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้ทำกันไม่ยากเนาะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ แม่โอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ